10 อันดับอาหารมหัศจรรย์ลดน้ำตาลในเลือดภายใน 1 สัปดาห์ สวัสดีครับ ผมหมอท็อปนะครับ และนี่คือ Doctor Top Channel ครับ รายการสุขภาพที่ทั้งสนุกและมีสาระครับ วันนี้ครับเราจะมาคุยกันเรื่องนะครับ 10 อันดับอาหารมหัศจรรย์นะครับ ลดน้ำตาลในเลือดภายใน 1 สัปดาห์นะครับ โอเค ก่อนไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งครับ คราวนี้ครับผมขออนุญาตสรุปนะครับ 10 อาหารมหัศจรรย์ที่จะทำให้ค่าน้ำตาลในเลือดของท่านดีขึ้นภายใน 7 วันครับ ผมบอกเลยว่าทำได้จริง และถ้าท่านทานอย่างถูกวิธีทานต่อเนื่อง 3 เดือน ชีวิตท่านจะเปลี่ยนไป มีหลายๆคนนะครับ หยุดยาเบาหวานได้เรียบร้อยแล้วนะครับ เบาหวานปัจจุบัน หายได้นะครับ หายได้นะครับ แต่ท่านต้องมีความรู้ที่ถูกต้อง โอเค 10 อาหารที่ผมจะมาบอกวันนี้นะครับ จะเป็นอาหารที่กระตุ้นอินซูลินต่ำ จะเป็นอาหารที่ทำให้ท่านเกิดภาวะที่เขาเรียกว่าแบบเผาผลาญไขมันมาเป็นพลังงานได้ รวมทั้งจะทำให้ภาวะดื้ออินซูลินของท่านน้อยลง ซึ่งไอ้ดื้ออินซูลินเนี่ยมันคือสาเหตุการเกิดเบาหวานไง พอเราหายดื้ออินซูลิน เราก็หายเบาหวานตรงไปตรงมานะ โอเค เพราะนั้น อาหารที่ผมจะบอก 10 อันดับนี้ดีมากๆ อันดับที่ 10 ครับ นั่นก็คืออาหารหมักต่างๆ เช่นกิมจิ นัตโตะ ซาวเครานะครับ ทานสลับกันไปนะครับ ช่วยลดน้ำตาลสะสมได้ดีมาก อันดับที่ 9 fatty fish นะครับ เช่นพวกปลาแซลมอน ปลาซาดีนนะครับ ปลาในทะเลลึกน้ำเย็น พวกนี้ไขมันดีสูงนะครับ ไม่กระตุ้นอินซูลิน แล้วก็โปรตีนชั้นดีสูงมากๆ อันดับที่ 8 อะโวคาโด ไขมันดีสูงมาก แร่ธาตุสูงมาก ถือว่าเป็น superfood ของสาย Healthy Ketogenic Diet เลย อันดับที่ 7 ถั่วเปลือกแข็งครับ วันละ 1 กำมือไม่เกินนะ ไขมันดีสูง โปรตีนชั้นดีสูง สารต้านอนุมูลอิสระเพียบ อันดับที่ 6 ครับ กรีกโยเกิร์ตนะครับ กรีกโยเกิร์ตรสธรรมชาติไม่หวานเลยนะครับ น้ำตาลต้องต่ำกว่า 5 กรัมต่อ 1 ถ้วยนะครับ ดีแบบสุดๆนะครับ ทานนะครับ ไม่จำเป็นต้องทุกวันก็ได้ วันเว้นวันก็ได้นะครับ แล้วก็ อาจจะผสมผลไม้แป้งต่ำเข้าไปได้นะครับ มาต่อที่อันดับที่ 5 นั่นก็คือผลไม้แป้งต่ำในกลุ่มเบอร์รี่ เอาไปผสมกับโยเกิร์ตนะ ดีมากๆเลย เบอร์รี่อะไรก็ได้ กินวันละนิดวันละหน่อยนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นปริมาณมากนะครับ จะเพิ่มนะครับการตอบสนองต่ออินซูลิน ลดภาวะดื้ออินซูลิน มีไฟเบอร์ที่ดีมากๆ มีน้ำตาลจากธรรมชาติ มีสารต้านอนุมูลอิสระชะลอ ความเสื่อมต่างๆของท่าน ท่านไม่ต้องไปหาซื้อยาอะไรพิสดารมากิน กินของธรรมชาตินี่แหละ อันดับที่ 4 ครับ ผัก 3 ชนิด ดีมากๆ แป้งต่ำ สารอาหารสูง บรอกโคลี spinach หรือผักโขม และกะหล่ำนั่นเอง สามารถทานสลับสลับกันไปได้ ดีต่อสุขภาพแบบสุดๆ อันดับที่ 3 เห็ดทุกชนิดครับ low cal low carb แล้วก็ลดการอักเสบของร่างกายนะครับ ดีแบบสุดๆเลย วิตามินดีก็สูง ไรโบฟลาวินก็สูง ไฟเบอร์ก็สูง พรีไบโอติกก็สูง อันดับที่ 2 ครับ pumpkin seed นะครับ เมล็ดฟักทอง diabetic superfood ครับ ท่านลองทานดูครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องทานเป็นปริมาณมากนะ นิดๆหน่อยๆ เช่นโรยในสลัดเป็นต้นนะครับ หรือกินเล่นนะครับ แต่กินในมื้อนะ อย่าไปกินนอกมื้อเพราะมันจะหลุด IF ไม่ค่อยแนะนำนะครับ Healthy fat นะครับ คือไขมันชั้นดีสูงมาก โปรตีนสูงมาก และสุดท้ายอันดับที่ 1 ครับ สุดยอดจริงๆ เปิดตู้เย็นบ้านท่านต้องมี แล้วมันแบบเขาเรียกว่าดีต่อสุขภาพ ผมอยากให้ท่านทานทุกๆวัน นั่นก็คือไข่นั่นเองครับ ไข่เนี่ยทานได้เลยครับ วันละ 3 ฟองสบายๆ ไม่ว่าจะเป็นนึ่ง ต้ม ตุ๋น ออนเซนนะครับ ไข่ดาวก็ได้ ไข่เจียวก็ได้นะครับ แต่น้ำมันที่ใช้ต้องเป็นน้ำมันจากธรรมชาตินะครับ เช่นน้ำมันหมู extra virgin olive oil หรือว่าน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะครับ น้ำมันอะโวคาโด อย่างนี้ก็พอได้นะครับ ลองทานกันดูนะครับ อย่าไปกลัวนะครับ ไข่คอเลสเตอรอลนะครับ ไม่ได้ทำร้ายเรา ถ้าอยู่ในปริมาณที่เหมาะสม และไข่ทั้งฟองช่วยท่านได้ เพื่อให้ท่านมีไขมันดี HDL ที่สูง LDL ที่ต่ำนะครับ ไตรกลีเซอไรด์ที่ต่ำนะครับ โปรตีนที่สูงลดน้ำหนักได้แบบยอดเยี่ยมมากๆนะครับ และนี่ก็คือ 10 อาหารที่แบบมหัศจรรย์มากๆครับ ที่จะทำให้ท่านหายจากเบาหวานเลิกทานยาไปตลอดชีวิต โอเคครับ ก่อนไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง สวัสดีครับ บ๊ายบาย